ครับผมสวัสดีชาว MOVE ทุกคนนะครับวันนี้เบสกับกันนะครับ ก็จะมาจับรางวัลนะครับว่า 20 คนนะครับ ใครจะได้ซีดี Superman ไปครับ เพราะว่าเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะว่ามีการโพสต์รูปซ้ำชาว MOVE ก็เลยมาเรียกร้องเพราะฉะนั้นเราจะจับรางวัลกันงั้นเราจับกันก่อน2คน
นี่พี่เบสจับหรือพี่เบสเลือกครับ ต้องจับไม่ใช่เหรอฮะ
โอเคเราต้องจับใช่ไหมโอเค
จับคนละกี่ใบอ่ะ
คนละ3
โอเคพี่เบสจับก่อนเลย
อ่ะน้องกันจับไป คือเมื่อกี้เห็นชื่อคุ้นๆหลายคนมาก ฝากไว้ก่อน ฝากไว้ก่อน
อุ้ย
ฝากไว้ก่อนไม่ต้องอย่าเพิ่งอ่านอย่าเพิ่งอ่าน
โชคดีจังเลย
เป็นความลับก่อนมาตามกันนะครับ อันนี้นะครับหนุ่มสุดฮอตประจำวงเรานะครับ
ทำอะไรครับ
ไม่ต้องทำหล่อๆครับ
ทำอะไร
จับสิ ดูให้ดู
เลือกได้ปะ
ไม่ต้องเลือกห้ามมองปิดตา
เต้
ไม่ต้องอ่าน
ผู้ที่โชคดีก็
ไม่ต้องอ่าน
อ้าวเหรอไม่อ่านเหรอไม่อ่านเหรอแล้วทำอะไรอ่ะ
ไม่ต้องอ่าน ก็จับอีก2อันจับ
อ๋อจับอีกสองอัน แต่ผู้ที่โชคดีก็
ไม่ต้องอ่าน
ตัวเองได้ใครอ่ะ
ไปกันต่อไปกันต่อต่อไปครับ หนุ่ม ที่เก่งที่สุดในวงนะครับทั้งร้องทั้งเต้นนะครับหัวทอง
สวัสดีครับ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
อันนี้นะครับเพิ่งซื้อมาใหม่ครับ
<laughs> อะไรอ่ะทำอะไร
จับครับจับ อีก2อันไม่ต้องอ่านไม่ต้องอ่าน
อันลึกๆอ่ะเอาขออันลึกๆ จะได้มีสิทธิ์กันทั่วถึง
แล้ว
นี่ครับได้แล้วครับสองอันนะครับ
กี่อันแล้วเนี่ย
นี่อ่ะสองอันนี้ครับ
เดี๋ยวเราจะเขย่ากันต่อนะครับ มาที่ใครอีกเหลือใคร ฟิล์ม แรปเปอร์ของเรากำลังท่องแรปนะครับ
ครับ
จับครับจับ
กี่อันครับ
3อัน
แทนแทนแทน
ไม่ต้องอ่าน
อ๋อ
ทุกคนต้องแทนตลอดเลย
นี่ครับ
ไม่เอาอีก2อัน
แล้วก็ ฟึบเรียบร้อยแล้วครับ
เอาหายไปไหนครับเหลือใครครับเหลือใคร โอ้หล่อจังเลย
จับใช่ไหมครับ ทีละอันเหรอ
จับ3อันเลยครับ
นี่ครับ
เหลือใครอีกอ่ะ ไปเราไปข้างนอกกันครับเหลือแอนดูอีกคนนะครับ เฮ้ยจะเจอพี่ผู้จัดการสุดๆของเราแล้วครับ
แกอย่ามาทำอะไรกับฉัน
แอนดูหาย
แอนดูไม่อยู่
แอนดูหายไปไหนไม่รู้ทำไงดีทำไงดี ไปตามถึงห้องน้ำไหม มาเร็ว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  เอาตามมาถึงห้องน้ำกันเลยนะครับ ไอ้ดูในห้องน้ำครับ
สวัสดีครับ อะไรเนี่ย
จะทำอะไรครับจะจับรางวัลครับให้ชาวหมู
กำลังจะล้างมือเนี่ย โอเค
ไม่ต้องอ่านไม่ต้องอ่านอีกสองอัน
อีกสองอันนะ
ใช่ใช่
ไม่รู้เปิดเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คือรวมทั้งหมดสามอัน
ใช่ three
Who's the lucky winner? Let's see.
But then you don't need to read.
ครับผม
ในที่สุดเราก็ได้ 3 รางวัลคนละ 3 รางวัลนะครับ 7 คนก็เป็น 21 สิงั้นมีแถมให้ 1 อัน ไม่เป็นไรไป
ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามา
ปิดเลยไหมอ่ะ <laughs> เราได้ผู้โชคดีแล้วนะครับ กลับไปดูห้องดีกว่า
จับยัง
จับเสร็จแล้ว
แอมมี่จับยัง
จับแล้ว
ครับก็สำหรับผู้โชคดีนะครับ ถ้าอยากรู้ว่า 24 คนคือใครนะครับ ก็สามารถติดตามได้ใน Facebook ครับ
ใช่แล้ว
Mr. Mono Music Slash เฮ้ย ไม่ใช่
ไม่ใช่
www.facebook/Mr. Mono Music นะครับ ถ้าอยากรู้ว่าใคร 24 คน อย่าลืมเข้าไปนะครับ
แล้วก็มิสเตอร์ Evo Nine ด้วยครับแฟนเพจเราเลย
21 คน
21 คนนะครับ
21 คนเหรอ เดี๋ยวก่อน 7 คนจับ 3 คน
7 3 21 ไง
อ๋อเหรอ ไม่ใช่ 24เหรอ ทำไมพี่เอ้ยคุณได้ 24อ่ะฮะ
เราถามตกเลขเหรอ
สองคนอ่ะ
ฮะ
มาจากแค่สอง
เอาเหรอ
ว่า
ไม่เป็นไร
จับสดๆจับสดๆตอนนี้แหละครับ นี่
ครบแล้ว 21 คนครับ
ครับ 7 3 21 นะครับ
บาย
บ๊ายบายครับ
เจอกันคลิปต่อไปครับ อย่าลืมติดตาม Evo Nine Self Cam นะคะ บ๊ายบาย